เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันอีกแล้ว และวันนี้ก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมก็คือคุกกี้ตัวนี้นั่นเองนี่ เป็นคุกกี้ที่เท่มากๆ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูเหมือนเป็นตำรวจแห่งยุคอนาคตมากๆเลยนะครับผม โอ้โห มีความแบบไฮเทคสุดๆไปเลย ดูมีความเป็นไซบอร์กนิดนึงด้วยนะเนี่ย โอ้โห เท่มากเลย อ่ะงั้นเรามาดูกันที่ความสามารถของคุกกี้ตัวนี้กันเลยดีกว่า นี่ตรงนี้ คุกกี้ตัวนี้มีชื่อว่าคุกกี้รสมาร์เบิลเบอร์รี่นะครับผม เป็นคุกกี้ epic ธาตุมืด Striker สาย smash เรามาเริ่มกันที่ passive กันก่อน ก็จะเป็น Auto Patch เมื่อเราโจมตีตรงเป้าหมายด้วย combo สุดท้าย skill พิเศษหรือว่าท่าไม้ตายเนี่ย จะได้รับ Data ซ้อนทับนะผม แล้วก็หาก Data เนี้ยเกิดการซ้อนทับที่ยังไม่สูงสุด ก็จะคงการชาร์จการโจมตีพื้นฐานไว้ แล้วก็จะสามารถได้รับ Data ซ้อนทับเพิ่มเติมได้ แล้วพอเมื่อ Data เราเนี่ยซ้อนทับสูงสุดแล้วก็จะสามารถใช้การโจมตีชาร์จได้ ซึ่งจะทำให้เกิด overload นะครับผม สามารถซ้อนทับได้สูงสุด 3 อัน เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีต่อตรงการโจมตีพื้นฐานนะผม นี่ตรงนี้การโจมตีพื้นฐานตรงนี้ เริ่มจากกิจช็อคก่อน เป็นการโจมตีด้วยถุงมือสูงสุด 3 ครั้ง ก็โจมตีครั้งที่ 1 80% 2 91% แล้วก็ครั้งที่ 3 167%นั่นเอง นี่แล้วก็ตรงนี้แหละที่มันจะ combo กับ passive นะผม ก็คือการชาร์จ เข้าสู่โหมดชาร์จ หาก Data เนี่ยยังซ้อนทับไม่สูงสุด มันจะเป็นการรวบรวมพลังที่ถุงมือ แล้วก็เป็นการรับ Data เพิ่มขึ้นมานะผม แล้วก็พอเราได้รับ overload แล้วเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วทุ่มลงมาข้างล่างใส่กับพื้น เป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูพร้อมมอบเอฟเฟกต์ Crash ให้ด้วยนะผม ศัตรูที่อยู่ในสภาวะ Crash เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจากคุกกี้เพิ่มเติมด้วย ความเสียหายของ Overload เนี่ยอยู่ที่ 360% แล้วก็สถานะ Crash เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้ 25%ต่อเนื่องนาน 13 วิ ก็คือ passive ของเราเนี่ยมันจะมี stack ทั้งหมด 3 stack แล้วพอเราโจมตีครั้งสุดท้ายของการโจมตีปกติพื้นฐาน skill พิเศษหรือว่าท่าไม้ตายแล้วเนี่ยมันจะเป็นการได้ทีละ1 stack นะครับผม แล้วพอเราได้3 stack แล้วเนี่ยเวลาเรากดชาร์จอ่ะมันจะกดชาร์จได้ทันทีแล้วก็ทุ่มลงมานะผม แต่ถ้าสมมติว่า stack เรายังไม่ครบ มันก็จะกดชาร์จได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะต้องโหลดนิดนึงนะผมเป็นเหมือนเป็นการแบบโหลด stack เข้าไป พอโหลด stack ครบ 3 แล้วเนี่ย มันก็จะกระโดดทุ่มได้เหมือนกันนั่นเองนะผม มันก็จะมีความต่างกันเล็กน้อย แล้วก็มาที่ skill พิเศษ skill พิเศษจะมีการแปะเครื่องหมายธาตุด้วยนะผมก็ตรงตาม Striker เลยเนาะ ก็จะเป็น Punch Cannon เป็นการยิงเสาสัญญาณเพื่อสร้างความเสียหายและมอบเอฟเฟกต์ bug ให้กับศัตรู ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่ในสถานะ bug ด้วย cool time อยู่ที่ 12 วิ ความเสียหายของ skill อยู่ที่ 1,400%ไปเลย ถือว่าแรงมากๆ แล้วก็สถานะ bug เนี่ยจะเป็นการลดความเร็วการเคลื่อนที่ทั้งหมด 60%เลยถือว่าเยอะมากๆเลยนะผม ต่อเนื่อง 3 วิ แต่ว่าวินาทีก็อยู่น้อยไปหน่อยนะ ต่อมาเป็นการ dash dash จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็สุดท้ายเป็นท่าไม้ตาย จะมีการแปะเครื่องหมายธาตุแล้วก็มีการให้ debuff ด้วยนะครับผม ก็จะเป็น Punch Explosion เป็นการยิงพลังงานที่รุนแรงไปด้านหน้าเพื่อสร้างความเสียหาย แล้วก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์ Crash ศัตรูที่อยู่ในสภาวะ Crash เนี่ยจะได้รับความเสียหายจากคุกกี้เพิ่มขึ้นด้วย cool time อยู่ที่ 30 วิ ความเสียหายของ skill อยู่ที่ 2,500%เลยโห รุนแรงสุดๆเลย แล้วก็สถานะ Crash เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้ 25%ต่อเนื่อง 13 วิก็เหมือนกับอันนี้เลยนะผมเนี่ยก็คือการโจมตีชาร์จตรงนี้เลยเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้ 25%เหมือนกันต่อเนื่อง 13 วิเหมือนกันเลยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อมูลเลื่อนระดับของคุกกี้กันบ้างนะครับผม เริ่มจาก 2 ดาวก็จะเป็นการตรวจจับมัลแวร์ก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากคุกกี้ธาตุมืดที่ crash นะผมก็คือเพิ่มความเสียหายจากคุกกี้ธาตุมืดอีก 10%เลยนั่นเองแล้วก็ 3 ดาวก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน HP อีก 8%อันนี้ก็เหมือนเดิมนะผม แล้วก็ 4 ดาวเป็นการอัปเกรดเวอร์ชันเพิ่มความเสียหายจาก Punch Cannon แล้วก็ Punch Explosion อีก 25%ก็จะเป็นการเพิ่มความรุนแรงของ skill พิเศษแล้วก็ท่าไม้ตายนั่นเอง ต่อมา 5 ดาวจะเป็นเจ้าหน้าที่วัคซีนแนวหน้า เป็นการเสริมแกร่งเอฟเฟกต์ Crash อีก 15%เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วย Punch Cannon เนี่ยก็จะเป็นการเสริมแกร่ง Grid Shock อีก 6 ครั้งนะครับผม แล้วก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายอีก 25%ต่อเนื่องอีก 8 วิ Grid Shock ตรงนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะผม ก็คือตรงนี้ นี่ตรงนี้นะผมนี่ Grid Shock ตรงนี้นั่นเองนี่ ต่อมาเป็น artifact ของคุกกี้รสมาร์เบิลเบอร์รี่นะผมก็จะเป็นช่วงเวลาชาร์จพลัง ทางเลือกพื้นฐานก็คือการเพิ่มพลังโจมตี 35%แล้วก็ความสามารถเฉพาะทางของสาย Smash เนี่ยก็จะเป็นการเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วย skill พิเศษ จะเป็นการได้รับเอฟเฟกต์ Energy Max มานะผม ซึ่ง Energy Max เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 18%เพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุอีก 15%ต่อเนื่อง 14 วิ อันนี้กรณี 1 ดาวแล้วก็ 5 ดาวก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 30%แล้วก็เพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุทั้งหมด 25%ต่อเนื่อง 14 วินั่นเอง โอเค เราจะเริ่มจากการโจมตีปกติกันก่อนนะผมก็จะเป็นการโจมตีทั้งหมด 3 ครั้งเนาะก็จะเป็น 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้นะผม 1 2 3 นี่ดูมีความเป็นโลกอนาคตสุดๆไปเลย แล้วก็การโจมตีชาร์จของคุกกี้ตัวนี้มันจะมีความต่างอยู่นิดหน่อยนะผมก็คือแบบแรกก็คือเมื่อบนหัวเรามี stack ครบ3 stack เนี่ยก็คือ stack อันสีเหลืองๆนะครับผม พอมันครบอยู่แล้วเนี่ยแล้วเวลาเรากดชาร์จเนี่ย มันจะเป็นการกระโดดลงมาอย่างนี้ทันทีเลยนะผมนี่เป็นการกระโดดลงมาทุ่มลงกับพื้น แต่ถ้าสมมุติว่า stack เรายังมีไม่ครบเลยเนี่ยสมมุติว่า stack ของเราเนี่ยมันไม่มีเลยนะผม แล้วถ้าเรากดชาร์จนะ มันจะเป็นการชาร์จ stack สักแป๊บหนึ่งพอ stack เต็มแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นการกระโดดลงพื้นมานั่นเอง นี่เราจะมาดูอีกสักรอบนะ สมมติว่า stack เราไม่มีเลย มันก็จะเป็นการ ชาร์จ นี่1 2 3แล้วก็กระโดดทุ่มลงมาแบบนี้นะผม ก็รู้สึกว่ามันก็ชาร์จนานนิดนึง แต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะผม นี่เรามาลองกันเลย การที่เราจะเพิ่ม stack ได้ทีละ stack เนี่ย มันจะต้องเป็นการโจมตีสุดท้ายของการโจมตีพื้นฐานของคุกกี้นะผม ก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายของคุกกี้ตัวนี้ก็คือครั้งที่ 3 ถูกไหมแปลว่าครั้งที่3อ่ะ stack จะเพิ่มนะผมลองดูนะ 1 2เนี่ยถ้า 1 2เนี่ยมันจะไม่เพิ่มนะ stack มันต้องเป็นครั้งที่ 3 นะผม 1 2 3สังเกตว่า stack เราก็จะเพิ่มขึ้นมา1 stack แล้วนะผม ให้ทำแบบนี้ไปทั้งหมด 3 ครั้งนะผมเนี่ย1 2นี่ครั้งที่ 2 แล้วแล้วก็ 1 2 3สังเกตว่าตอนนี้ stack เราเต็ม 3 แล้ว จากนั้นให้เรากดชาร์จเพื่อใช้งานได้เลย นี่กดชาร์จจะเป็นการทุ่มลงมาแบบนี้ทำให้ศัตรูติดสถานะ crash นะครับผม แล้วก็การเพิ่ม stack เนี่ยนอกจากเราจะโจมตีครั้งสุดท้ายเป็นการเพิ่ม stack มา 1 อันแล้วเนี่ย skill พิเศษหรือว่าการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม stack ด้วยเหมือนกันนะครับผมดูนะ การใช้ skill พิเศษ 1 ครั้งปุ๊บนี่สังเกตว่า stack เราก็จะเพิ่มเหมือนกัน หรือว่าแม้กระทั่งท่าไม้ตาย ปุ้มนี่ก็จะเป็นการเพิ่ม stack มาอีก1เหมือนกันนะผมนี่โจมตีก็เหมือนกันนี่โจมตีครั้งสุดท้ายของการโจมตีพื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม stack มาอีก1ด้วย แล้วพอ stack เราเต็มแบบนี้แล้วเนี่ยให้เรากดชาร์จได้เลยนะผม นี่กดชาร์จนี่ทุ่มลงมาแบบนี้ทำให้ศัตรูติดสถานะ crash แต่ว่าถ้าเรา stack ไม่มีเลย ให้เรากดชาร์จได้เลยก็ทำได้เหมือนกันนะผม แต่ว่าก็จะชาร์จนานนิดนึง แล้วก็กระโดดทุ่มลงมาแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมเรามาดูกันอีกสักรอบนะ สมมติว่าเราไม่มี stack เลย จากนั้นให้เรากดชาร์จไปก่อน มันก็จะชาร์จนานนิดนึงนะผม จากนั้นมันก็จะกระโดดลงมาทุ่มใส่ศัตรูแบบนี้ นี่มาชาร์จ1 2 3ทุ่มลงมาแบบนี้ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill พิเศษกันบ้างนะผม skill พิเศษเนี่ยจะเป็นการยิงกระสุนออกมาจากมือ แถมยังลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูอีก 60% เลยนะผม ไป 3 วิเลยเรามาดูกันนะ ยิงออกไปบึ้มอย่างนี้แค่นี้เลยนะผม จะทำให้เราแปะธาตุมืดได้ แล้วก็ยังลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรู 60% เลยนะผมเราดูอีกสักรอบ ยิงออกไปอย่างนี้ นี่ยิงกระสุนออกไปจากมือแบบนี้ แปะธาตุพร้อมกับลดความเร็วการเคลื่อนที่ 60% ไปเลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายนะผม ท่าไม้ตายเนี่ย พอเรากดใช้แล้วมันจะเป็นการยิงลำแสงออกมาจากมือทำให้เราแปะธาตุแล้วก็เป็นการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้อีก 25% นะผมนี่เราจะลองมาปล่อยกันเลยนะ นี่ปล่อยท่าไม้ตาย นี่ยิงออกมาแบบนี้เป็นการแปะธาตุมืดลงไป แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้อีก 25% นั่นเอง เรามายิงกันอีกสักรอบ ก็นี่ยิงไปแบบนี้ นี่แปะธาตุลงไปแล้วผม แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้อีก 25% ไปเลยงั้นถึงเวลาที่เราจะต้องมาทดสอบตัวใหม่กันแล้วนะผมว่าตัวใหม่นี้มันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนกันเชียวถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลองทดสอบกันเลย เริ่มมาเราก็จะแปะธาตุก่อนแล้วกันนะผมนี่ ยิง beam ออกไปนี่แปะธาตุพร้อมกับเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้ด้วยอีก 25% นะผม แล้วก็พอดีเลยนะเนี่ย ทุกคนนี่เป็นธาตุมืดกันหมดเลยนะผมนี่จะทำให้การโจมตีของพวกที่เป็นคุกกี้ธาตุมืดเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูได้แรงขึ้นด้วยนะผม นี่แปะธาตุเข้าไปนี่ แปะธาตุมืดเข้าไปแบบนี้จะทำให้คุกกี้ที่เป็นธาตุมืดโจมตีได้แรงขึ้นไปอีกนะผมสำหรับคุกกี้มาร์เบิลเบอร์รี่ที่เป็น2ดาวนะครับผม นี่อันนี้โจมตีเข้าไป นี่ยิงนี่ยิงแบบนี้ยิง skill พิเศษไปเป็นการลดความเร็วของศัตรูนี่โจมตีพอ stack เราเต็มเนี่ยให้เรากดชาร์จได้เลยศัตรูหลบได้อีกอันนี้เราชาร์จ stack นะผมชาร์จ stack กระโดดทุ่มใส่ศัตรูแบบนี้ทำให้ศัตรูติดสถานะ catch นะผม อันนี้เรายิง beam ไปก่อนเลย นี่ยิง beam ไปอย่างนี้ หรือว่าเราจะยิง skill พิเศษก็ได้นะผม skill พิเศษเนี่ยจะทำให้ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูด้วยอีก 60% เลยนั่นเอง แล้วก็พอ stack เราเต็มเนี่ยเราก็กดชาร์จได้เลยนะ นี่ชาร์จนี่จะทำให้ศัตรูก็ติดสถานะ catch ไปด้วย จะเป็นการเพิ่มความเสียหายของศัตรูที่ได้รับจากคุกกี้นะผม นี่พอเราชาร์จเต็มเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุกกี้อีก 25% ไปเลย นี่ชาร์จอีกก็ทุ่มอีกติด catch ไปอีกนะผม นี่แน่อันนี้โจมตีเข้าไปเก็บ stack ด้วยนะผม การเก็บ stack เนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะต้องโจมตีครั้งสุดท้ายของการโจมตีพื้นฐานก็จะได้มา1 stack นะผม หรือว่าการใช้ skill พิเศษหรือว่าท่าไม้ตายก็จะได้ stack เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนั่นเอง นี่ลดความเร็วไปซะหน่อย แล้วก็โจมตีชาร์จบ้างโจมตีชาร์จ กระโดดทุ่มลงมาติด catch ไปอย่างนี้นะผม แล้วก็ลองใช้ beam ดูบ้าง นี่ยิง beam เข้าไปเลยแบบนี้ นี่ชาร์จอีก1 stack แล้วก็กระโดดทุ่มลงมาติด catch ไปอีก แล้วก็ลดความเร็วซะหน่อยแบบนี้แปะธาตุไปด้วย นี่โจมตีชาร์จตุ้มลงมาแบบนี้ ลดความเร็ว นี่แน่ แต่ว่าลดไปแค่3วิเองรู้สึกว่าน้อยไปหน่อยนะ ยิง beam แปะธาตุพร้อมติด catch นี่แบบนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับคุกกี้รสมาร์เบิลเบอร์รี่ก็ถ้าชอบการรีวิวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับโยโย่นี่ มีความอยู่ในโลกอนาคตสุดๆไปเลย